เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ตัวละครคุซันนิเวอร์นะครับ บอกสกิลแปลสกิลให้หมดเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ
ちょっとちょっと、
นี่คือคุซันเป็นตัวระดับ SSR นะครับ
手当て急ぎなさいよ。
เป็นตัวที่ผมแนะนำมากๆเลยนะครับ สกิลก็จะมีเป็นประมาณนี้ครับสกิลนี้ก็จะเป็น ปล่อยเกล็ดน้ำแข็งออกไปนะครับใช้3 soul ผมจะเอาไปใช้ให้ดูนะครับ สกิลนี้เป็นสกิลดาบน้ำแข็ง จะทำ ATK 180% นะครับ ถ้าเรายังไม่ได้อันนี้เนี่ย ไอสกิลดาบน้ำแข็งเนี่ยครับ มันจะใช้แค่4 soul แต่ถ้าเราอัพ ไอ stage อันนี้ไปด้วยนะครับมันก็จะใช้5 soul แบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ต่อไปเป็นสกิล cutscene นะครับ เป็นสกิลนกน้ำแข็ง ตอนแรกครับมันจะใช้4 soul แต่พอเราอัพ stage อันนี้ไปนะครับ มันจะเพิ่มเป็น5 soul ครับเดี๋ยวผมลืมบอก stage ของดาบน้ำแข็งเนี่ยก็คือ พอเราใช้ใส่ศัตรูไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้เพิ่มพลังธาตุน้ำแข็งขึ้นนะครับ ส่วน น้ำแข็ง stage ของมันก็คือ มีโอกาส 85% ที่จะทำให้ศัตรูที่โดนแช่แข็งเนี่ย โดนแช่แข็งต่อไปนะครับ มาใช้เลย ส่วนสกิลที่เหลือผมก็จะเอาไปใช้ให้ดูที่หลังแล้วกันนะ ส่วน stage อันนี้นะครับเป็น stage 6 ดาวนะครับคือตอนเริ่มเกม ศัตรูทางฝั่งเขานะครับจะโดนแช่แข็ง1ตัวนะครับ ส่วน stage อันนี้นะครับจะทำให้โคซัน จาก ตอนเริ่มเกมตอนของทุกตา จะมี ตอนแรกอ่ะมันจะมี5 soul ใช่ไหมครับนี่มันก็จะเปลี่ยนเป็น8 soul นะครับ อันนี้ผมแนะนำมากๆนะแล้วตอน2ตาแรกอ่ะ สกิล1สกิลมันจะไม่ใช้ soul นะครับมันจะใช้0 soul ถือว่าเป็น talent ที่ถือว่าเป็น talent ที่โกงมากๆนะครับไป จะไปรีวิวกันเลยดีก่อน สลับเป็นเซต B ก่อน นี่นะครับ
急ぎ足を。
มาละ เอาเปลี่ยนสลับก่อน เปลี่ยนเป็นคู่สั้นก่อน
ほう、さすがだね。
มาแล้ว ไปรีวิวกันเลยนะครับ ไปกันเลย
麦わらは俺が仕留める。
มา สกิลแรกนะครับก็เป็นสกิลเกตน้ำแข็งนี่ใช่ไหมเห็นไหม จะเป็นสกิลเกตน้ำแข็งครับนี่ครับมันจะเป็นศูนย์โซมทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าพอเราใช้สกิลแรกไปแล้ว มันก็จะขึ้น5โซนะครับ เดี๋ยวผมรอมันให้มันตีกันไปก่อนเนาะ เปิด auto คูณ2ไปเลย เร็วๆไอ้พวก นี่ครับศัตรูทางฝั่งของเขานะครับ จะโดน ตัวนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้ครับนี่ไง ส่วน skill ต่อไปนะครับก็จะเป็น skill ดาบน้ำแข็งนะครับ เฮ้ยมันเดือโต้ เอาว่า skill ไปเป็น skill เนี่ยดาบน้ำแข็งนะครับ ใช้แล้วมันจะเพิ่มนี้
忠告したぞ。
ต่อไปก็ว่าจะเป็น skill น้ำแข็งนะครับ โคตรสวย
アイスブロック、セカンド
ซูม คือเกมนี้กราฟิกสวยมากๆนะครับผมแนะนำให้ไปโหลดกันมาเล่นกันเยอะนะ เดี๋ยวรอก่อน สโมเกอร์อยู่
アウト。
สโมเกอร์กระต่อยอดีตพลเลยเหรอ จะไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา skill ดาบน้ำแข็งให้ดูกันอีกนะ นี่ ผมดูนะ แล้วก็ skill เกตน้ำแข็งใช้3ตัวนะครับ ที่ตาย ต่อไปนะครับก็จะเป็น skill AOE นะครับทำ damage เป็นหมู่นะครับเป็นคือเอาง่ายคือ ulti นี่ครับมา
アイスエイジ。
ไอซ์เอ อุ้ยขี้ทุกตัวด้วยตายแน่ฝั่งเขาตายแน่ เรียบร้อยเฮ้ยยังไม่ตายอีกเหรอ ปิดฉากด้วย skill เกล็ดน้ำแข็งไปเลยแล้วกัน เรียบร้อย ต่อไปนะครับก็จะเป็นสกิลอีกเซตหนึ่งนะครับ
やれやれ。
ก็คือจะมีสกิลนี้ครับ เป็นสกิล เป็นเหมือนหอกน้ำแข็งครับ พุ่งไปทำ damage เป็น AOE นะครับ แล้วก็เป็น หอกน้ำแข็งที่พุ่งไปข้างหน้าทำ damage เป็นเดี่ยวนะครับ damage ตัวเดียว ก็สกิล cutscene อันต่อมาเป็นสกิล cutscene ที่ทำ damage เดี่ยวนะครับ เป็นสกิล cutscene ที่สวยมากๆครับ ใครจัดเรียงให้เรียบร้อยก่อน ถ้าเสียงรถมอไซค์มันดังขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าบ้านผมอยู่ใกล้กับถนนนะครับ ขอโทษด้วย ไปรีวิวกันเลยนะครับ ลืมบอกไป
ほう、さすがだね。
ถ้าหอกน้ำแข็งเนี่ย ถ้าเราไม่ได้อัพ stage อันนี้นะ มันจะใช้แค่4 soul แต่ถ้าเราอัพ stage อันนี้ด้วยก็คือพลังธาตุน้ำแข็งนั่นแหละ มันก็จะใช้5 soul นะครับ มา เราจะเริ่มด้วยสกิล cutscene ก่อนเลยนะครับ เป็นสกิล cutscene ที่ใช้3 soul นะครับ
麦わらは俺が仕留める。
เป็นสกิล cutscene ที่ใช้3 soul นะครับ มาแล้วเนี่ย แต่ว่าอันนี้มันใช้0 soul นะครับ เพราะว่ามันเป็นตา2ตาแรกนะครับ
やれやれ。
อุ้ยแรก
ナイスファイト、カプテン。
เราต้องไปต่อตีกันดีกว่า เอ๊ะตีมาดิ พลทหารเรือ ตายเรียบเลย มาต่อมานะครับก็จะเป็น สกิลเป็นสกิลของน้ำแข็งนะครับ เฮ้ยโอ้โห ขอโทษด้วยครับเดี๋ยวผมตัดไปตอน ที่มันเสร็จในว่าเมื่อกี้มันแบบผมลืมปิด auto อะครับ ขอโทษนะครับ ขอไปด้วย
麦わらは俺が仕留める。
มาแล้วนะครับเมื่อกี้เอา เราต้องเริ่มใหม่แล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมลืมปิด auto นี่เป็นสกิลของน้ำแข็งนะครับ ใช้5 soul นี่มันนี้เลย มี damage ธาตุด้วยครับ500กว่า คราวนี้ต้องไม่ลืมปิด auto แล้ว รอก่อนรอหน่อยนะครับ เฮ้ยเปียวโต้โอ้โหไม่ทันอีกแล้ว
やれやれ。
อันนี้ก็จะเป็นสกิลคัดซีน3โซนะครับนี่เป็นโซนแช่แข็งนี้เลย
ナイスタイムカプセル。
ไป ก็สุดเชื่อพันกว่าสโมเกอร์ไม่ตาย ผมจะจำไว้เลย ต้องปิด auto เอาเน็ต ต้องปิด auto ให้ทัน
ホワイトアウト。
เพื่อ นะครับก็เป็นอันนี้ก็จะเป็นสกิล ของน้ำแข็งครับจะทำให้ศัตรูเนี่ย ติดลบ speed ด้วยนะครับก็คือ speed ของศัตรูครับจะลดลงนะครับ ให้ดูใหม่อีกรอบละกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสกิลของน้ำแข็งนะครับใช้5โซ เป็นสกิลของแบบที่ข้างหน้าใช้3คูณกันและ เอ้ามันตายซะก่อน ถ้าอันนี้ครับมันจะทำให้ ติดลบ speed ด้วยนะครับ <laughs> ลดไอติมมานะครับไม่กินหรอก เรามาปิดฉากที่พวกง่อยกันเลย มา อยู่5โฟไปก่อนเลย ไม่รู้นะว่าจะฆ่าพวกมันได้หรือเปล่า โอ้แพ้ แพ้เลย มา โอ้เน็ตปิงโอ้
ほう、さすがだね。
จะมา อธิบายสกิลอีกนะครับ อันนี้คือสกิล <coughs> Absolute Zero นะครับ ก็คือ มันคือสกิลของ มันคือตัวเลขของ อันติดนี่นะครับก็คือ ตัวที่ โดนแช่แข็งตั้งแต่ตอนแรกครับตัวที่โดนแช่แข็งอ่ะพอโดน ulti ไปแล้ว มันจะทำให้ติด damage cri นั่นเองนะครับคือ เป็นสกิลที่โกงมากๆเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสกิล Frozen นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สกิลของ เวล 80 นะครับ ก็คือ จะทำให้ damage ธาตุน้ำแข็งนะครับ แรงขึ้น 1% หรือเปล่าวะ อันนี้ก็จะเป็นสกิลที่เป็นอมตะนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ